เจ้าคิดว่าข้าจะยอมให้เจ้าสำเร็จได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ข้าจะบอกให้นะ ไม่ว่าเจ้าคิดจะเล่นไม้ไหน ก็ต้องผ่านด่านข้าไปให้ได้ก่อน เออใช่แล้วก็อย่าคิดล่ะว่าจะฉวยโอกาสผ่านไปได้อีกอะ ฮะ เมื่อครู่นางทำเป็นไม่สนใจข้าเหรอ เออ เจ้ายังจะมัวยืนนิ่งอยู่ทำไมเล่า รีบตามไปสิ เออข้าจะไปเดี๋ยวนี้เจ้าค่ะ สวะไร้ประโยชน์เมื่อครู่ก็ไม่รู้จักขวางมันไว้ ตามมันไปให้ใกล้ที่สุดมีอะไรให้รีบรายงานข้าทันที ข้ายังต้องไปเก็บยาอีกนะ เจ้าค่ะท่านพี่ เหตุใดนางถึงไม่เก็บยาแต่กลับเดินมุ่งหน้าเข้าไปข้างใน หรือจะมีสิ่งของอะไรที่นางต้องการอยู่ข้างในนี้หรอ อืม ผลเกล็ดมังกรชอบน้ำแถวๆนี้ก็น่าจะต้องมีนะ ถ้าหากว่าหาผลเกล็ดมังกรเจอ ก็จะสามารถนำเอามาทำเป็นยาถึงหลงให้เจ้าหลินเอ๋อได้ ในน้ำคือต้นผลเกล็ดมังกร นางต้องการวัตถุดิบยาที่เกี่ยวข้องกับเผ่ามังกรนี้ไปทำไม รีบรายงานให้เซี่ยเหลียนรู้ก่อนดีกว่า ไม่งั้น คงจะมาหาเรื่องข้าอีกแน่ เจอแล้ว ที่นี่มีจริงๆด้วยอ่ะ ฮะ ฮะ ลำบากเจ้าแล้วจริงๆ เอ้ย ผลเกล็ดมังกรเหรอ ฮ่าฮ่า ข้าก็ว่าเจ้ามันแอบซุ่ม ด้อมด้อมมองมองทำอะไรที่แท้ก็เก็บอันนี้เองนะเหรอ แต่ทำไงได้ล่ะ ของที่รักที่เจ้าอยากได้ มันมาอยู่ในมือข้าเสียแล้วล่ะ ช่างโง่ไร้สติปัญญาจริงๆนะ ว้าย มือพี่ใหญ่ อ้าย มือข้า ผลนี่มันมีพิษเหรอ มือข้าก็ถูกพิษแล้วด้วยเช่นกันน่ะ นางสังกวนอู่หยางสารเลวเจ้ากล้าวางยาข้าเหรอ จะดีเลวยังไง อย่างน้อยก็เป็นบุตรภรรยาเอกของเจ้านิกายราชายา แต่ทำไมแค่ความรู้เรื่องวิธีการเก็บผลเกล็ดมังกรว่าห้ามใช้มือจับโดยตรง ก็ยังไม่รู้เลยเหรอ ชิง แบบนี้ต่างหากที่เรียกว่าเก็บผลเกล็ดมังกรได้สำเร็จอะ ฮะ น่าสนใจ ดูท่าทางแล้วที่สังกวนอู่หยางมาที่นี่ คงจะมีวัตถุประสงค์บางอย่างแอบแฝงแน่ๆเลย ข้า ข้ารู้อยู่แล้วแหละ แต่ใครจะไปคิดล่ะว่าเจ้ามันจงใจล่อลวงให้พวกข้าไปหยิบผลและถูกพิษของมันเช่นนี้ ถ้างั้นก็ต้องถามตัวเจ้าเองแล้วล่ะ ว่าทำไมต้องตามข้ามาเพื่อหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวเช่นนี้ สังกวนอู่หยางฝากไว้ก่อนเถอะ เป็นคนโง่สองคนจริงๆ ข้าก็เลยต้องเป็นคนจัดการสังกวนอู่หยางเอง นางสันเล่นเลวสังกวนอู่หยางทำให้ข้าถูกพิษ แล้วก็หนีไปแบบนี้เนี่ยนะ มือพวกเจ้าเป็นอะไรไปนะ ใครกันที่ร้ายกาจถึงเพียงนี้ ก็อีนางชั่วสังกวนอู่หยางนั่นไงล่ะ ทำให้ข้าต้องถูกพิษผลเกล็ดมังกร พิษของผลเกล็ดมังกรถ้าหากถูกเข้าและไม่รีบแก้พิษแล้วก็ มันจะเน่าไปถึงกระดูกและอาจถึงขั้น เสียชีวิตภายในเวลาครึ่งชั่วโมงเชียวนะ จริงเหรอ ถ้างั้นจะทำยังไงดีล่ะ ข้ามียาแก้พิษ สามารถขจัดพิษของผลเกล็ดมังกรได้ ขอบคุณนะแม่นางสังกวน ทั้งๆที่เป็นคนตระกูลสังกวนเหมือนกันแท้ๆ แต่ทำไมถึงได้แตกต่างกันมากมายขนาดนี้ เจ้าช่างเป็นคนดียิ่งนะ ต่อให้ดีขนาดไหนก็ไม่มีประโยชน์ ตอนนี้สังกวนอู่หยางเป็นที่โดดเด่น และอีกประเดี๋ยวข้าก็จะกลั่นยาในเตากลั่นยา แต่ถ้าหากนางต้องทำการทำลายขึ้นมาอีก และทำให้ข้าไม่มีสติจนเป็นเหตุให้การกลั่นยาของข้าล้มเหลว ข้าจะต้องถูกฟันเฟืองที่ย้อนกลับมากัดกินอย่างรุนแรงแน่ ฟันเฟืองเหรอ แล้วถ้าหากว่าข้าสามารถทำให้สังกวนอู่หยางไม่มีสมาธิได้ มันก็เท่ากับการทำให้มันถูกฟันเฟืองย้อนกลับมาทำลายมันนะสิ ครั้งนี้มีเสวี่ยเหลียนเพิ่มมาอีกคน อีกเดี๋ยวตอนที่กลั่นยาสังกวนอู่หยางก็คงจะมีข้อผิดพลาดมากเพราะยุ่งเกินไป หมดเวลาเลือกยา จิตวิญญาณกลับสู่ร่าง การกลั่นยาสนามที่สามเริ่ม การแข่งขันครั้งนี้จะต้องกลั่นยาของตัวเองออกมาโดยใช้โตเดิม ซึ่งเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งทางจิตใจของนักเล่นแร่แปรธาตุและความสามารถในการป้องกันการแทรกแซง สังกวนอูหยางสนามสุดท้ายแล้วนะอย่าทำให้ข้าผิดหวังเด็ดขาดเลยล่ะ ตามบันทึกกล่าวไว้ว่ายาเถิงหลง มีประโยชน์ต่อการฝึกฝนของเผ่ามังกร ไม่รู้ว่ามันจะสามารถช่วยให้หลินเอ๋อมีพัฒนาการทางด้านการฝึกฝนเพิ่มขึ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอกได้หรือเปล่า วันนี้ยานี้จะต้องสำเร็จนะ อืม ชิงหยู ฉันว่าแล้วเชียวว่านางจะต้องลงมือทำอะไรสักอย่างแน่ ชิ ฟู ชิงหยูเซี่ย ชิวชิว ฮะแย่แล้ว ทีแรกก็คิดอยากจะกลั่นยาให้เสร็จเร็วๆ แต่ระดับฉันยังไม่ถึงจินตัน เพิ่มระดับพลังก็ไม่ได้ แล้วก็เกือบจะเสียสมาธิด้วย โอกาสดี ชิอ้อ ระหว่างการแข่งขันห้ามผู้ใดทุจริตเด็ดขาด